แม่นแล้วกระเทยจ้างผู้ชายมาแต่งเขาก็มานั่นแหล้วค่าค่าดองก็หลายตัว เงินเจ้าของแต่งเจ้าของ มันผ่านในระยะ สิบสาม ปีมาพี่น้องคะ มันผ่านอะไรหลายๆอย่าง มันผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาอะไรทั้ง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้พี่น้องคะ อ่ะ เราก็จะมาพูดในเรื่องที่แบบว่า อ่า ที่เราไปเห็นคอมเมนต์มา อ่า เอาคอมเมนต์แรกก่อนเนาะ อ่า
มือใดการคอมเมนต์อีหยังความความหมายคอมเมนต์คลิปอีหยัง
เหมือนว่า คลิปนี่ล่ะหลายๆนี่ล่ะ มันมีหลายผู้เห็นด้วยบ่เห็นด้วย ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า
เออ
อ่า แม่นแล้วกระเทยจ้างผู้ชายมาแต่งเขาก็มานั่นแหล้ว แบบว่าพูดในเชิงว่านิลุยอ่ะจ้างต้อมน้อยมาแต่งงาน เพราะว่าต้อมน้อยเห็นแก่เงิน เขาก็แต่งตัว
มันก็ห้ามไผบ่ได้ดอกความคิดคนน่ะ ถ้า เอฟ ซี จริงๆอ่ะเขาสิรู้รู้ว่าเราเป็นจั่งใดมาจั่งใดแรกๆเราอยู่ไสแหน่นะครับ ว่าเราอยู่ไสเริ่มต้นจากไสเมื่อก่อนนี่มีรถจักคัน
อันนี้ได้จ้างบ่
เออ นี่คือบ่ได้จ้างจักบาทพี่น้อง คือเราหามานำกัน เริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันนะพี่น้อง เอฟ ซี เก่าๆสิรู้จัก เราเราบ่อยู่เพิ่งมาอยู่มื้อสองมื้อเราอยู่กันได้สิบกว่าปีแล้วนะครับ คือหามานำกันทุกบาททุกสตางค์โอเคเนาะเข้าใจ
แล้วก็ในเรื่องที่แบบว่า อ่า หลักอะมีมีประเด็นหนึ่ง เออ แล้วเอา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 ประเด็นก่อน คือนิลุยอ่ะไม่ได้จ้างนะคะ ก็คือเราอ่ะอยู่ด้วยกัน อยู่น้ำกันมาปีนี้ปีที่สิบสามแล้วพี่น้องคะ คือไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยใจ อาจจะเป็นแบบว่า <coughs> คือในต่อต่อมันมันหลายเนาะ คือคลิปแต่งงานของเราก็คือว่าว่าแอปใดคือในสองวันคือยี่สิบยี่สิบเอ็ดคือเปิดไปใส่กับมีแต่แบบว่าคลิปแต่งงานเลยนะคะ ก็เลยแบบว่า
มันก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ดอก
มันก็จะมีคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยคนที่คัดค้านหรือว่าคนที่อิจฉาก็มีเยอะจังสินะคะ
อืม
ในส่วนของนี้ก็จะบอกว่าคือเราอยู่ด้วยกันมา สิบสาม ปีแล้ว ไม่มีการว่าจ้างหรืออะไรทั้งสิ้น ถ้า เอฟ ซี ของเฮาจริงๆ ที่เคยติดตามที่เคยดูจะรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ
ตั้งแต่เรือนหลังนี้บ่มีพู้นมีแต่เถียงนาซื่อๆแม่น
แล้วก็ อีกอันนึงก็คือแบบว่าแม่นแล้วอันค่าค่าดองก็หลายตัว เงินเจ้าของแต่งเจ้าของ
เงินหานำกันพี่น้องเงินหานำกันคือเราหานำกันเริ่มจากศูนย์ด้วยกันหานำกันพี่น้องนะครับ ในไอ้ภายภาคหน้าก็เรามองบ่เห็นว่าเราสิเป็นจั่งขึ้นสิมีสุขหรือไม่ทุกข์หรือจั่งใดหรือสิเลิกหย่าร้างกันไปนะครับกับผมไปแต่โตพี่น้องไม่เอาไปจักบาทนี่คือหามาแต่งเพิ่นแล้วคือให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ซุบาททุกสตางค์คือไปแต่โตบ่ได้เอาหยังไปจักบาทคือให้เพิ่นนะครับพี่น้องเว้าพื้นนะบ่ได้ว่าสิเลิกกันเดะหมายถึงว่าภายภาคหน้าต่อไปนะครับพี่น้องคือ
คือเป็นเงินของเราที่แบบว่า
อืม
คือแรกๆอ่ะมาอยู่อ่ะก็คือบ่บ่ได้มีหยังพี่น้อง คือแบบมาเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มหาเริ่มเฮ็ดนำกัน แม้แต่ออกรถงวดรถบ่พอคือเก็บเงินมามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งล่ะไปออกรถแล้วงวดรถบ่พอก็ยังได้ยืมนำแม่แหน่ยืมนำแพรวพราว
แม่น
จั่งซี้นะยืมนำแพรวพราวอ่ามาซอยจุนเจือในส่วนที่มันขาดมันเกินก็คือก็บ่ได้มีแหมพี่น้องแต่ก่อนคือไม่ได้มีเลยเราเริ่มต้นจากศูนย์
สองเราแบบ บ่ทันเติบโตเนาะสองเราก็
แม่นจากศูนย์จริงๆที่บ่ทันได้มีโซเชียลเลยก็คือบ่มีหยังก็มาเริ่มต้นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก็บจากหนึ่งบาทสองบาทสามบาทเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ว่ากันไปแล้วก็มีงัวตัวหนึ่งที่ปู่เอามาให้ต่อทุนนะคะที่มาให้เลี้ยงแล้วก็ขายแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อตัวใหม่มานี่ล่ะพี่น้องก็มีตัวแรกที่เราได้มาต่อยอดนะคะแล้วก็ซุ่มนี่ก็คือแบบทำงานนี่แหละแล้วก็มาอยู่วงแพรวพราวก็คือเริ่มมีรายได้ในการทำงานแล้วก็มาทำเริ่มทำ YouTube ทำเพจแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพาเฮ็ดพาดันเฮ็ดกะเริ่มมีรายได้เข้ามาเฮาก็เลยมีเงินเก็บนะฮะมีเงินเก็บที่สร้างจะมาสร้างฐานะกะที่แรกนะก็คือบ่ได้ว่าจะแต่งเอาจริงๆก็คือไม่ได้ว่าจะแต่งก็คือว่าเฮาจะเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้พ่อให้แม่อยู่แล้วก็เอาคุณปู่มาอยู่คือแบบเลี้ยงเบิ่งเลี้ยงดูแลผู้ที่มีพระคุณส่ำนี้เฮาก็พอแล้วสำหรับเฮานะคะเพราะว่าบางคนก็อาจว่าเจ้าจะแต่งเฮ็ดหยังบางคนว่าแต่งแล้วก็เลิกจั่งซั้นซี้เฮาบ่อยากได้ยินคำนี้เฮาก็เลยว่าตั้งใจแค่ว่าจะทำบ้านให้คนที่ครอบครัวของเราอยู่แล้วก็มีความสุขคิดแค่นั้นจริงๆพอมันเกิดอุบัติเหตุมาถ้าผู้ใดติดตามในช่วงอุบัติเหตุต้อมน้อยก็ดูแลนิลุยมาตลอดนะคะก็มันผ่านในระยะสิบสามปีมาพี่น้องคะมันผ่านอะไรหลายๆอย่างมันผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาอะไรแต่ว่าเฮาก็บ่เคยแบบว่าเลิกลากันจักเทื่อคือแบบอ่ามีบางครั้งที่แบบว่าทะเลาะกันจนแบบว่าแยกกันนู่นนี่นั่นแต่ก็บ่เกินสองมื้อก็คุยกันก็กลับมาหากันคือเก่าจั่งซี้นะมันก็เลยเป็นแบบว่าทำให้เราผ่านอะไรมาหลายอย่างก็เลย ตัดสินใจได้แต่งงานขึ้นในมื้อนี้ล่ะ ในส่วนของค่าเงินค่าสินสอดนะคะ ก็คือเป็นเงินที่เราหามาด้วยกัน เป็นเงินที่นิลุย เพราะว่านิลุยเป็นคนถือเงินเป็นเงินคนเก็บนะคะ ส่วนหลายเป็นหลักเลยก็คือนิลุยเป็นคนเก็บ เป็นคนค่าใช้จ่ายของบ้านสวนนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกอย่างก็คือในส่วนของจะว่าเป็นเงินเจ้าของกับเงินเจ้าของก็จริง เพราะว่าเจ้าของเป็นคนหา แต่ก็หากับผัวแหมพี่น้องเข้าใจบ่คือคู่ชีวิตบางคนก็อาจจะมั่นกันแล้วไปเฮ็ดงานกรุงเทพแล้วหาเงินมาแต่งกันกะทำนองเดียวกัน แต่ต่างจากนิลุยคือนิลุยไม่ได้ไปที่อื่นไงนิลุยเฮ็ดงานอยู่กับที แต่ว่าเราก็ทำงานด้วยกัน แล้วก็เราก็มีเงินเก็บด้วยกันทั้งสินะกันเลยได้มีค่าสินสอด ค่าสินสอดก็คือ เราก็เอาให้คุณแม่นะคะ เพราะว่าเป็นค่าน้ำนม เป็นค่าเลี้ยงดูที่เพิ่นเลี้ยงดูเฮามา เพราะว่าลูกผู้หญิง ลูกกระเทย ลูกผู้หญิงคนหนึ่ง เราก็ต้องมีเงินตอบแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่ในส่วนตรงนี้นะคะเฮาก็คุยกันแล้วล่ะว่าในค่าดองเฮาจะเอาเท่าใดเท่าใดแต่ที่นี่เพิ่นก็เลยถามมื้อนั้นว่า คือเฮาน่ะก็คือมีค่าดองค่าสินสอดคือล้านหนึ่งกับอ่าทองห้าสิบบาทเนาะบานมื้อนั้นเพิ่นก็ถามว่าแล้วฟาร์มงัวที่เฮ็ดมานำกันแล้วฟาร์มงัวเด้ที่มีเด้ที่ต้อมน้อยมี ก็เลยเออฟาร์มงัวก็เป็นมูลค่าที่มันสะสมมาทั้งงัวทั้งควายเนาะประมาณสี่สิบห้าสิบตัวมันก็มีมูลค่าที่ประมาณว่าเกือบสิบล้านนะคะ เพิ่นก็เลยยกให้เป็นใส่ไปในค่าดองในจุดตรงนั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นทองหนึ่งบาท
หือ
โอ้แมนเงินหนึ่งล้านทองห้าสิบบาท แล้วก็ฟาร์มวัวมูลค่าสิบล้านนะคะ ในส่วนตรงนั้นก็คือเขาหามาน้ำกันนี่แหละเนาะพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของต้อมน้อยอ่าพูดในเรื่องค่าสินสอด
ก็หามานำกันแม่นพี่น้องหามานำกันนี่แหละก็บ่ได้ว่าเราบ่ได้ห้ามว่าให้ไผสิความคิดผู้ใดได้พี่น้องก็มันก็มีดราม่าทุกทุกอันทุกอันทุกคลิปแหละทุกคนด้วยไม่ใช่เฉพาะเรา มันก็มีหมดแหละ ทุกไผแต่งไผหยังก็มีความคิดเกิดขึ้นมาคำถามมานี่แหละก็มาเว้าโปร่งใสพี่น้องเข้าใจเขารู้ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็คือที่พูดไปเว้าไปแล้วพี่น้องคือหามานำกันนะครับพี่น้อง โอเคเนาะเข้าใจตามนี้แม่นบ่
ก็คือแบบหามาด้วยกัน ในส่วนของนี้ถ้าวันหนึ่งเลิกลากันตอมน้อยเพิ่นว่า ก็คือทุกอย่างก็จะให้นิลุยเบิด แต่ในส่วนของเราเราก็คิดว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเลิกลากันเราก็จะคือแบบ ก็ต้องแบ่งกันคือเก่าล่ะพี่น้องก็จะแบ่งคือเก่าแต่ว่าพูดณตรงนี้ให้เข้าใจแต่เฮาก็บ่ได้มีว่าสิเลิกลากันดอกพี่น้องก็อยู่นำกันนี่ล่ะไปจนแก่ต้นเฒ่าแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่แบบว่าช่วงหลังๆมากก็คืออ่าเงินขับรถเงินหยังเพิ่นเพราะว่ามีรายได้หลายทางเนาะเงินขับรถการทำงานเพิ่นนิลุยก็บ่ได้เอานำเด้เพิ่นก็เก็บเองแล้วทีนี้นะคะเพิ่นก็ไปแอบซื้อแหวนเพชรมาให้เมียอันนี้ก็คือไม่รู้จริงๆก็คืออันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์จริงๆอันนี้เป็นเงินที่แบบว่าเก็บหอมรอมริบของเพิ่นไว้แม่นบ่มาซื้อให้เมียจักบาทค่ะแพงอยู่บ่
เจ็ดแสน
ฮะ
เจ็ดแสนเนี่ยนี่
เจ็ดหมื่นก็ว่าเนี่ย
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเจ็ดแสนดิเจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาทพี่น้องเก็บหอมรอมริบเห็นว่าเอาไปใส่นู่นเนี่ยทีละห้าร้อยทีละพันแล้วก็เฉพาะช่วงหลังๆของเงินเมียดูเอาไปเก็บไว้ซื้อแหวนบ่
ก็บอละ
นะครับเพราะว่านิลุยน่ะจะเป็นคนที่ถือเงินนะคะเพราะว่าเขาให้เกียรติเมียเนาะเมียก็เป็นใหญ่เมียก็ต้องถือเงินนะคะอันนี้เพิ่นเป็นเงินที่เพิ่นเก็บหอมรอมริบแล้วก็ซื้อมาแต่งก็มีแหวนแต่งงานต่อไปก็จะเป็นแหวนแต่งงานให้ลูกสาวพี่น้องขา
เขาสวยนะ
ฮะ
เขาสวยนะ
นี่เด้
เขาดำนะเขาโอ้เขากำเขากำมานี่เขากำ
เก็บเป็นมูลเป็นมั่งต่อไป นะคะ
มีจะมีข้าวกำกับข้าวเม่านะแล้วก็เปิดตัวข้าวกำมานี่ข้าวกำมานี่
<laughs>
ข้าวกำมามานี่ก่อนเร็วๆมาสวัสดีจ้าก่อนเปิดตัวข้าวกำพี่น้องเยี่ยมมากแต่ไงข้าวกำจะเอาผัวเอาเมียมานี่มาหาพ่อดูมานั่งกันสวัสดีจ้าก่อนอันนี้ข้าวกำก็จะดำหน่อยนะครับจ้ากันบึงเลิกเรียนเขากำ
สาวพี่น้อง
สาว
นะฮะก็ประมาณนี้นะคะกะเราก็จะให้ถูกใจทุกคนมันก็ไม่ได้เราก็ถูกใจแต่คนที่เพิ่นติดตามเพิ่นที่ฮักเพิ่นที่แพงเฮาแล้วเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รักและก็ร่วมแสดงความยินดีกับเราสองคนนิลุยกับต้อมน้อยนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าข้าวกำใช่ไหมใช่